ตัวเขาเย่ชิงหยุน เคยเป็นเทพสงครามรุ่นที่หนึ่ง ผู้สร้างจ้านจั่วขึ้นมาในอาณาจักรเบื้องล่าง เขานำทัพทหารนับล้านบุกยึดป้อมปราการในขณะที่กำลังจะได้รับชัยชนะ เขาก็ได้ถูกหลางซือซานพี่น้องร่วมรบที่เขาไว้วางใจและลั่วหลิงคนรักของเขาหักหลังทำให้ตายลงณป้อมปราการแห่งนั้น ข้าคือเย่ชิงหยุน สกุลเย่แห่งมั่วรื่อ เย่ชิงหยุนที่เคยเป็นอัจฉริยะแห่งสกุลเย่ แต่โดนคนวางกับดักทำร้าย ร่างกายทรุดโทรม ลมปางขาดสะบั้น ไม่ เราคือเย่ชิงหยุน เทพเจ้าแห่งสงคราม เย่ชิงหยุน ลั่วหลิง หลานชื่อซาน พวกเจ้าใจร้ายยิ่งนัก ฮะ เรา ได้เกิดใหม่แล้ว ฮ่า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 สวรรค์ยังไม่ตา ส่งข้าคนนี้มาเกิดใหม่อีกร้อยปีให้หลัง ก่อนหน้านี้เราเคยเป็นถึงผู้ยิ่งใหญ่ ไร้เทียมทานคับฟ้าคับสวรรค์ เกิดใหม่ทั้งที ดันได้ร่างกายกระจอกงอกง่อยแบบนี้ ชิ ไอ้ร่างบ้าเอ้ย ขยะจริงๆ เส้นลมปราณขาดหมด ดูดซับพลังเวทไม่ได้เลยสักนิด เฮ้ย ขยะจริงๆเลย หืม หัวใจสิบมาร ไม่คิดเลยว่าหัวใจสิบมารก็จะมาเกิดด้วย ที่เราเป็นเทพแห่งสงครามผู้ยิ่งใหญ่ได้ในตอนนั้น ก็เพราะว่ามีหัวใจสิบมารนี่ละ สร้างลมปราณใหม่ โชคดีที่หัวใจสิบมารยังอยู่ เส้นลมปราณขาดไปหมด ก็ไม่ใช่ปัญหา แค่ต้องใช้เวลาสักหน่อย ยา พี่ พี่ฟื้นแล้วเหรอคะ เย่โหล เด็กสาวที่พ่อแม่ของเย่ชิงหยุนเก็บมาจากป่ามั่วรื่อเมื่อสิบปีก่อน พี่ นี่คือยาที่ต้องกินทั้งหมดของวันนี้นะคะ โหลเอ๋อ หน้าของเจ้าไปโดนอะไรมา พี่คะ หนูไม่เป็นไร ไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ ขนาดนี้แล้วยังจะบอกว่าไม่เป็นอะไรอีกเหรอ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ พี่ ก็หนูเห็นพี่บาดเจ็บสาหัส หนูก็เลยไปขอยาคืนชีพที่ตึกยา แต่ผู้ดูแลไม่ให้ แล้วก็ แล้วก็ตบหน้าน้องใช่ไหม ถึงจะมาเกิดใหม่ แต่วิญญาณกับร่างนี้ก็ประสานกันเป็นหนึ่งเดียว ทำให้ความรู้สึกที่มีต่อน้องสาวไม่เปลี่ยนแปลง หนูไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ อย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลย เราสู้เขาไม่ได้ นี่ก็ผ่านมาตั้งหลายวันแล้ว พ่อไม่อยากให้พี่เป็นอะไรอีก ท่านหวังว่าพี่จะฟื้นในเร็ววัน พี่ เย่โรโผล่หัวออกมาเดี๋ยวนี้นะ ข้ารู้นะว่าเจ้าขโมยยาคืนชีพมาให้พี่ง่อยๆของเจ้า ฮะ ไอเด็กนั่นทำไมมันได้ดูมีชีวิตชีวาขนาดนี้ หรือว่านางเย่โรขโมยยาคืนชีพมาจริงๆ หลักฐานชัดเจนแล้วเย่โหล แกขโมยยาคืนชีพมาให้เย่ชิงหยุน แกลักลอบกินยาคืนชีพ พวกแกทั้งสองพี่น้องทำผิดใหญ่หลวง จับตัวพวกมันไป ข้าเปล่านะ ข้าไม่ได้ขโมย ท่านใส่ร้ายข้า พี่ชายของแกก็ดูแข็งแรงแล้วไม่ใช่หรือไง ลงมาจากเตียงได้แบบนี้ ยังจะบอกว่าไม่ได้ขโมยยามาอีกงั้นเหรอ พี่ โหลเอ๋อ พี่รู้ดีว่าน้องไม่ได้ขโมยมา อย่ามาหาแก้ตัว จับพวกมันมา เป็นพวกหน้าด้านและยังอายเสียจริง บังอาจ ตายซะ